ได้ข่าวว่าตัวตึง เอ้ย ใจร้อนนะหนุ่ม เกือบโดนนะฮะ แกล้งโดด เอ้ย นี่ไง โดนหลอก โดนหลอก โดนหลอกน้อง โอ้โห ร่วงเลยฮะ ไม่เป็นไร มีผมเป็นอัศวินรัตติกาลอยู่ไม่ต้องห่วงเพื่อนไอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight และวันนี้นะครับมาอยู่กับผมช่องขอบฟ้านะครับสำหรับเซตนี้นะครับเป็น perk ที่ผมใช้ประจำเวลากดโซโล่หรือว่ากดกับเพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้นะครับก็จะมี perk ประมาณนี้เลยปราดเปรี้ยวเป็น perk ของเฟิงเหมียนนะครับหลังจากที่เราทำการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับเช่นไม้หรือว่าหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เรามีความไวขึ้น 150% อันที่2นะครับการโจมตีเด็ดขาดเป็น perk ของ Lorry Store นะครับหลังจากที่เราโดนแขวนแล้วเราลงมาจากเสานะครับเราจะสามารถที่จะแทงหลัง killer ตอนที่เราโดนอุ้มนะครับทำให้ killer stun 4 วินาทีความยืดหยุ่นสำหรับ perk นี้นะครับเป็น perk กลาง เราจะทำทุกอย่างไวขึ้น 9% นะฮะไม่ว่าจะซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟทำลายตะขอรักษาเพื่อนร่วมทีมนะครับรวมถึงกระโดดหน้าต่างด้วยกระโดดข้ามไม้อะไรประมาณนี้ ใจแกร่งสำหรับ perk นี้นะครับเป็น perk ของเจคพาร์คความสามารถของ perk นี้นะครับเมื่อเราเจ็บนะครับเราจะไม่มีเสียงร้องเลย 100% นะครับคือ killer ไม่ได้ยินเสียงเจ็บเราเลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้จะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go แต่ได้จูหรือเปล่านะฮะอันนี้ยังไม่มั่นใจเหมือนกันสำหรับเกมนี้เฮ้ยวิญญาณเลยเหรอ The Rage แน่นอนครับ นี่ไงตามเต็บเหมือน killer ก็ตีโอ้ยมีหัวหมูด้วยฮะเอาอย่างนั้นร่วงดิ โอ้โหอะไรอ่ะ โอ้โหร่วงเลยฮะ ไม่เป็นไรมีผมเป็นอัศวินรัตติกาลอยู่ไม่ต้องห่วงเพื่อน เอ้าไม่ไล่ เห็นปะเห็นผม <laughs> ไม่เนียนไม่เนียน โอ้ต้นไม้เล็กนิดเดียวมีช่องตรงกลางด้วยเนียนก็บ้าแล้ว เรียบร้อยฮะ วัดเชิงหรือเปล่า บอดเลยฮะ ตัวจริงฮะ ไม่มีคำแล้วหลอกดอกหลอกหลอกลงหลอกโดด วัดเชิงวัดเชิง เชิงกันหน่อย เรียบร้อยเชิงกันหน่อยเชิงกันหน่อย โอ้โห เสร็จไปแล้ว2เครื่อง เอาไม่แขวนเสานี้เหรอผมนี่ไม่ได้ปั่นไฟเลยฮะวิ่งโค้เพื่อนตลอดเลยเรียบร้อยตื้อไหม เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้ ไปเพื่อนไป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  นี่โดนหนึ่งทีบล็อกล้มเลยดีปะ ไม่อยากให้ซ้ำเลยอ่ะ กลัวเห็นจัง โอ้โหเห็นจนได้ ข้ามเลย เรียบร้อยฮะเครื่องเสร็จ เอ้ยโหเจ็บฟรีนะ โอ้ตีไม่โดน หรือว่าเสียงจะอยากได้ของที่อยู่สูงเกินไป ใช่ไหมลองเอาไปทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ โอ้ต้องค่อยๆสิ รีบร้อนจังเลย เอ้าเพื่อนไปทำอย่างนั้นได้ไง คือมันจะไม่ให้ผมแบบไอ้นี่ให้ก่อนเหรอแล้วผมข้ามจริง ข้ามปลอม เรียบร้อยฮะ ผมโดนบีบ ผมโดนบีบ ทุกคนผมโดนบีบ ผมโดนบีบ โอ้ my god แล้วเพื่อนออกหมดแล้ว ทันหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ โอ้ตอนแรกว่าผมจะยอมตายแทนเพื่อนแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ บ้าเอ้ยเพื่อนเขาหัวไปหม่งกับมีด killer เลยเมื่อกี้ ร้านแคทเทเว่นนะฮะเจอในด่านหลักนะครับเมื่อกี้ไปเล่นด่าน DLC มา ว้าวุ่นกันเลยนะฮะ มากันหน่อยโอ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ดีอโนนะฮะ ใช่ไหม ใช่แหละ โอ้ skin เท่ซะด้วย ไม่ได้เจอนานมากนะฮะ สำหรับฆาตกรตัวนี้ ตอนนั้นมีแมสนะฮะ ว่าผมวิ่งลายไม่ค่อยดีเนี่ยลายผิดอ่ะ มีตัวปลอมอยู่นะครับเราต้องจำตัวปลอมไว้นะครับเพราะว่าเขาสามารถวางมาตีได้เลยแบบสั้นๆ โอ้ไม่ดักเลยฮะ โอ้โหแม่นด้วย แม่นซะด้วยแม่นซะด้วยจางก่อนนม เราฉีกยับ โอ้โหโดนเฉยเลยฮะ อุ้ยกลับมาซ้ำเหรอถามจริง จริงปะเนี่ย ยังก่อนดม ได้ข่าวว่าตัวตึง เอ้ยใจร้อนนะหนุ่ม ใจร้อนนอนคุก ใจคุกนอนน้อย แล้วตาบอดเนี่ย แล้วบอดอีกรอบ แล้วไม้อยู่ไหน แล้วไม้อยู่ไหน ไม้ไม่มีแล้ว killer เดินตีเฉยก็ได้แล้วนะ โลกไง โลกลักเลิกลัก โอ้ยัดไม้เลยวะเนี่ย ใจเย็นหนุ่ม นี่ไงตียัดไม้แบบนี้ ตียัดไม้อย่างงี้บอด แล้วบอดแล้วบอดบอดบอด เอาเดินเซเดินเซนิดหน่อยถึงปานกลางเดินเซ อยู่นี่หนุ่ม ใจเย็นหนุ่ม เฮ้ย เพื่อนมาเยอะจังอ่ะ เดี๋ยวนะเพื่อน thank you เรียบร้อยฮะ ฉีกไปทางเดียวกับเพื่อนไม่ได้ด้วยหลอกมุมมองนิดหน่อยเดี๋ยวปานกลาง เรียบร้อยฮะ ตามผม หักหลบหักหลบหลอกมุมมองไว้ก่อน เฮ้ย ยัง เปไงแล้วผมเป โอ้โหแล้วด้านหน้าไม่มีไม้นะฮะ ว้าวุ่นเลย ด้านหน้าไม่มีไม้ หลอกมุมมองฮะยังไงก็ต้องเดินกลับเป็นไง หลอกมุมมองหลอกมุมมอง มุมมองไว้ก่อนนะฮะ ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาว บอกแล้วต้องมีรอบแก้มือ เอาจริง อุ้ยโหโดนเฉยเลย เรียบร้อยครับผมแตกแน่นอน ว่าเอ้ย เฮ้ยยัง จากทางนี้ครับ จากทางนี้ เกือบโดนนะฮะ บ้าเอ้ย หลอกหลอกหลอก แล้วผมโดดจริงตีผ้าเรียบร้อย ได้ทั้งวันอย่างนี้ได้ทั้งวันอย่างนี้ได้ทั้งวัน เรียบร้อยหลงฮะบอกอีกประตูหนึ่งเลย ประตูหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอ้ทันปะเนี่ย ถ้าเพื่อนบล็อกอะทันอยู่อุกกาบาต เพื่อนบล็อกหน่อยเพื่อนโอ้โห ทันปะวะวาร์ปแน่นอนเอ้าโอ้โหเพื่อนเพิ่งเปิดฮัลโหลเรียบร้อยเรียบร้อย ว่าผมหนูว่าประตูนี้นะของเทเวอร์บ้าเอ๋ยแต่ประตูใกล้อยู่นะ โอเคครับ ตอนนี้รอด4ผมไปเจอช่อง TikTok เขานะครับก็บอก GG ไปนะครับร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วนะผมว่าผมใส่ด่านมานะโอ้เพื่อนใส่มาด้วย ผมอยากเล่นด่านหลักครับผมไม่ได้อยากเล่นด่านนี้ คือทุกคลิปที่ออกไปนะครับเหมือนจะเจอแต่ด่านนี้บ้าเอ๋ย มาเนี่ยโอ้โหแล้วมาตรงนี้ แล้วมาตรงนี้ไงโดนชัวร์ครับหนึ่งที นี่ไงโดนไปแล้วข้ามช้าๆเลยรอไลท์รอไลท์รอไลท์ พุ่งหรือเปล่าพุ่งฮะ แกล้งโดดเอ้ยนี่ไงโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอกน้อง เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวไบเดินหลอกเดี๋ยวไบเดินหลอก แล้วผมข้ามจริงแล้วผมสปรินยาวไง ตรงนี้มีไม้หรือเปล่าไม่มีฮะ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง โอเค แตกแน่นอนครับช็อตนี้ โบะ นอนไม้เพื่อน ผมนอนไม้โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนลงไปทำอะไรอ่ะผมก็มาสวดด้วยเลยละกันเจ๋งครับเสร็จเรียบร้อยไล่บ้าเพื่อน มาครับไล่ จูกันหน่อย จูกันหน่อยกลับไปเล่นที่เดิมดี ดีหรือไม่ ดีแหละข้ามแบบช้าๆผมมีไลท์ไงขอข้ามแบบช้าๆหน่อย โอ้ย killer เขาทื่อไม้ ทื่อประตูนะ เหมือนจะไม่ไล่อ่ะ ขึ้นบันใหญ่ แสดงว่าเขาเจอคนเจ็บแน่เลย ขึ้นไปแล้วฮะ เพื่อนแอบอยู่เพื่อนแอบอยู่ killer เขาชอบมาแบบดักทางหน้าต่างฝั่งนู้นนะครับรอบนอก ไม่ค่อยดักรอบในแต่ผมอ้อมไปช่วยแล้วกันครับ ลืมไปเลยว่ามีคนโดนแขวนตาเอ๋เอ้ยช่วยจริงอ่ะ สุดรอ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วผมเปแล้วผมข้ามเลยแล้วผมสปินครับ ไม่ทันนม เอาไงไม่ทันนะ ไหวหรือเปล่า ไม่ไหวบอกไหวปะ แล้วผมข้ามจริงไง ไม่คำว่าข้ามปลอม หลอกข้ามดีปะ นี่ไงหลอกข้าม แล้วผมข้ามจริง แล้วเด้ง กันหน้าต่างมาแล้ว ไอ้เด้ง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  ปึ๊บ โอเค โอเค หมาอยู่บ้านเล็กขอใช้ได้ไหม ไม่รู้จะตีไกลหรือเปล่า โอ้โหสตั๊ดแบบบลูทูธว่าไปแล้ว ฉายครับฉายฉายฉายยับฉายยับ ผมสวนไปเลย อยู่นี่หนุ่มไรเปล่าโอ้ยตรงนี้ไม่เล่นไม้ไปแล้ว ตรงนี้แล้วกันเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ โอ้โหโดนตีแน่นอนครับช็อตนี้ เห็นปะ คือมุมมองผมกับมุมมอง killer เขาไม่เหมือนกันอะผมรู้เลยว่าโดนตีอะเพราะว่ามันตีไกลมาก ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน เอ้ย แล้วผมไปจริงอะอุ้ยโอ้โหเหมือนกระตุกนิดหน่อยถึงปานกลาง ตรงนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เลยรอบมันสั้นอะ ตรงนี้ก็น่าเล่นนะ แต่ killer เขาเหมือนไม่ไล่อะ ไล่ปะเนี่ยหนม ไล่ ตึ๊ด อันเน่หลอกไปก่อนแล้วผมฉีก เฮ้ย แล้วผมเปเลยไง โอเคพังไหม ตรงนี้มีคนปั่นอยู่แต่ว่าเขาฉีกให้ผมแล้ว เหมือนเขารู้ไงว่าผมต้องมาเล่นตรงนี้ ยัดไม้เปล่า โอเคครับ ยังได้อยู่ โอ้โหเรียบร้อยครับ killer ยัดไม้ ได้เวลาอัศวินรัตติกาลแล้วฮะ ผมมาเป็นอัศวินรัตติกาล แต่เวลาช่วยเพื่อนแล้วคนนี้เขาเพิ่งไปจุดบุญมากับผมผมจะทิ้งเขาไม่ได้แต่ความจริงผมนี่เป็นผู้ประสบภัยซะมากกว่านะผม phase ท้ายแล้วนะเขายังไม่โดนทั้ง phase หนึ่งเลยนะ เอาจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ รวมเพื่อนร่วมทีมผมทำได้อยู่แล้วเดี๋ยวรอช่วยเลยฮะคือมันเหลือเครื่องเดียวเครื่องท้ายด้วยไงโดนแน่นอนฮะ เฮ้ย เดี๋ยวไม้ไปเลยวะถ้าผมงกไม้เล่นบ้านเล็กแล้วผมเล่นบ้านเล็กไปแล้ว เรียบร้อยฮะ ฉายได้ปะ ปึ๊บ นี่ฮะเรียบร้อย เรียบร้อยเลยหนุ่มเรียบร้อยเลยหนุ่ม แล้วบอดยาวบอดทั้งวันทั้งคืน บอดยาวๆครับบอดยาวๆ เรียบร้อยครับผมเนี่ยเลยเรียบร้อยฮะแตกแน่นอน เฮ้ยแอบแอบแอบอุ้ยมาเอ้ยปึ๊บ เอ้ยโดนหลอก ตรงหน้าด้านมีไหม ไม่ได้ว่ะ แย่แล้ว ระยะมันใกล้ไปอ่ะ โอ้ my god รอดไหมเนี่ย แล้วผมเด้ง แล้วผมวิ่งยาว โอเคหลงอยู่ ไปหนุ่ม ประตูอยู่ตรงนู้นด้านหน้า ใช่ปะ ประตูปกติจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้มีคนเปิดหรือยังอะ ถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ว้าวุ่น โอ้โห เราเพิ่งมาเปิดเพื่อน ความจริงผมต้องหาเคสเดนสันนะ วันนี้เขาเปิดประตูอยู่อะ นายใช้กล่องพยาบาลไปยังเนี่ย ขอกล่องพยาบาลได้ปะ อยากได้กล่องพยาบาลอะ ขอหน่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเค เคสเดนสันมาแล้ว ไม่ไปบอกเพื่อนเหรอประตูอยู่ตรงนู้นครับ ประตูใกล้อยู่นะ bye เสียงเพื่อนนี้คือเสียงเปลี่ยนใช่ไหมโอเค เหมือนคนป่วยเลย bye <coughs> ช่วยได้ปะ จังหวะนี้แหละ จังหวะทำมาหากิน ประตูใกล้ ประตูใกล้ แต่ขอฉีกมาตรงนี้ก่อน แล้วผมข้าม แล้วผม sprint ไปไง sprint หลอก ไม่พุ่งหน่อยเหรอ สวย เมื่อกี้ผมวิ่งไปด้านหน้าฮะ ผมมาทางนี้ ผมมาทางนี้ มาแล้วไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหนุ่ม ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ใจเย็นใจเย็น เดินเกมหน้าหนุ่ม โอ้ดังคล่ำครวญนะฮะด่านนี้ มีคนใจดีเอาของมาให้อีกแล้วโกดังคร่ำครวญ2นี่ว่า แล้วคิดว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้ต้องรบกวนอีกานะฮะให้ครบ20ตัว มันจะมีด่านหนึ่งอะที่ทำง่ายๆเลย เป็นด่านที่มีเรือ Leatherface นะฮะตอนนี้ ไล่อยู่ไหนวะ Leatherface ไล่ไหนเนี่ย โอ้ไล่อยู่บ้านใหญ่ อยากจูกับเพื่อนขอจูได้ปะเฮ้ย ไล่ผมยาว โอเคได้จูฮะได้จูตานี้ ถือว่าทำภารกิจอีกาไว้ด้วยเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ไล่แล้วไปไล่เพื่อนแทนนะฮะ เพื่อนเปไม้เลย ฟังไม้แบบดิจิตอล เนียนปะ เนียนแหละ ไม่เนียนแค่ไม่รู้ไปโหโล่งนะน่ะโล่งนะน่ะเรียบร้อยเข้าตู้เหรอยังไง killer เรียบร้อยฮะ คานมาคานมา โอ้ไปคานชิดปุ่มอย่างนั้นแล้วจะฉายยังไงเฮ้ยไม่เห็นเหรอว่ามีไฟฉายอะหนุ่ม คานออกมาดิหนุ่ม โอ้โห อะไรของเขาวะ โอ้โห อะไรอะเฮ้ยยังไงได้แน่นอนได้แน่นอนไม่ต้องห่วง พี่ดูแลให้พี่ดูแลให้หนุ่ม ดูแลก็เชี่ยแล้ว แล้วจะฉายยังไงล่ะฮัลโหลมันฉายไม่ได้แต่ละชงแต่ละช็อต ง่วงนอนแล้วไม่ได้จงไม่ได้จุกเลยโดนตีแน่นอนครับทีหนึ่ง double kill ไป double kill killer บอกอยากได้ double kill โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละวันเดี๋ยว killer โอ้ยนี่มันมีรูอยู่นะ แต่จะฉายยังไงนั่นแหละประเด็นหนีเร็วหนุ่ม killer มาแล้ว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไม้ไม่มีแล้วอาจจะต้องไปเล่นบ้านเล็ก เดี๋ยวมันมีไม้ตรงนู้นไกลๆมาขอทางหน่อยนะเพื่อน ดูเลิกกลับมาหาผม เรียบร้อยฮะ ดักหน้าแน่นอนตามเต็บครับ เราฉีกเลย ขอทางหน่อยมีใครอยู่หรือเปล่า แล้วผมโดดจริงเลยไปแล้วจ้า ผมรู้ไงว่าต้องดัก ผมไปเล่น LT นะครับกวักมือไป ไล่ปะ เฮ้ยไล่แล้วในที่สุดเขาก็ไล่ผม ข้ามหน้าต่างชัวร์ครับแล้วผมฉีกเลยผมวัดใจเนี่ยข้ามหน้าต่างจริง วัดใจกันหน่อย ไล่ยาวแน่นอนครับ มีทางขึ้นเนินอยู่ตรงนี้ เล่นได้เอาไม่ไล่ เรียบร้อยเลยฮะกลับไปบ้านเล็กอีกแล้ว บ้านเล็กใกล้เสร็จแล้วอ่ะเพื่อนแตกวะน่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนแตกแน่นอนเรียบร้อยครับแคมป์แน่นอนแงตัวเทมก่อนออกแล้วกันโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ตาท้ายฉายยากมากเลยนะครับผมไม่รู้นะครับว่าทำไม killer เขาถึงไม่ไล่ผมนะไล่แป๊บๆแล้วก็ไป เอาไปโฟกัสอยู่ที่เพื่อนนะครับ ลีออนเอ็กเคนเนดีนะครับโดนซ้ำตุยเย่เลยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ